สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับวอลแวร์คนดีคนเดิมคนนี้นะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนใช้เว็บ ที่ช่วยในการ ต่อเตโตนะครับ ว่าไอ้รูปภาพเนี้ยเราจะต้องใช้ชิ้นส่วนอะไรบ้าง และใช้ชิ้นส่วนนี้กี่ชิ้น หรือว่าถ้าเรามีชิ้นส่วนเนี้ยกี่ชิ้นสัก 5 ชิ้น หรือชิ้นส่วนนี้ 3 ชิ้น อีกชิ้นส่วนหนึ่ง5 ชิ้น เราจะสามารถประกอบรูปนั้นๆได้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่ามันใช้กันยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลอง ในรูปของกระบองเพชรนะครับว่าเราสามารถใช้ชิ้นส่วนไหนมาต่อได้บ้าง และชิ้นส่วนนั้นจะต้องวางตรงไหนยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะทำกันยังไง ก่อนอื่นเราก็ต้องมาเข้าเว็บนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเว็บนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปกดแล้วก็ไปทำตามกันได้เลย คือลิงก์นี้ในกลุ่มก็มีเพื่อนๆโพสต์ มาแชร์กันหลายหลายหลายครั้งนั่นแหละ แต่ผมก็คิดว่ายังมีเพื่อนๆอีกหลายคนที่ยังไม่รู้วิธีใช้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนกันว่าเราจะทำกันยังไง ก็คือเดี๋ยวเราต้องเลือกไปที่รูปต้นกระบองเพชรนะครับ รูปที่เราจะต่อก็คือรูปนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆกดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ปุ๊บ ซึ่งข้างล่างเนี่ยมันจะโชว์มาว่า มีวิธีที่ต่อได้ 23 วิธี ในการต่อรูปนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 23 วิธี ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเคลียร์ตัวเลขไอ้ตรงนี้ให้เป็น0ให้หมดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะทำกันยังไง ก็คือช่องแรกสี่เหลี่ยมเนี่ยเรามีกี่ชิ้น เรามีสี่เหลี่ยม2ชิ้นนะครับ ให้เราใส่ข้างล่าง2ชิ้น เรามีแท่งยาวกี่ชิ้นครับ เรามีแท่งยาว2ชิ้น3ชิ้น3ชิ้นเราใส่3ชิ้นนะครับ เรามีเจ้า3 แยกสามเหลี่ยม <laughs> เขาเรียกอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันมีกี่ชิ้น 1 2 3 4เรามี4ชิ้นนะครับ เราใส่ข้างล่าง4ชิ้น ไอตัว L ตัว L ตัว L คว่ำ ด้านซ้าย มี 1 2 3 เรามี3ชิ้น ตัว L คว่ำด้านขวา เรามี1เรามี2เรามี3ชิ้น ตัวอันนี้ เรามี1 2เรามี2ชิ้นนะครับ ส่วนตัวนี้เรามี0ชิ้นเราไม่ต้องใส่ ก็เท่ากับว่าไอ้จำนวนจิ๊กซอว์ทั้งหมดที่เรามีเนี่ยตัวต่อเนี่ยที่เรามีเนี่ยมันสามารถต่อได้5วิธีนะครับ ที่เราจะมาประกอบเป็นรูป ต้นกระบองเพชร แล้วทีนี้ สมมุติว่าเรามีแท่งยาว 4 ดาว เราอยากใช้ตัวนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเป็น 4 ดาว มันจะให้ CP เยอะ มันจะให้ค่าพลังเยอะ เราก็ใส่ตรงนี้ไปก็ได้ครับ 1 เพราะเรามี 1 ชิ้น เอาเรามี 3 ชิ้น แต่ว่าเราจะใช้อันเนี้ย 1 อัน ก็คือมันจะเหลือแค่ 1 วิธีนะครับ แปลว่าถ้าเพื่อนๆมี 3 ชิ้น แต่เพื่อนๆอยากใช้ 2 ชิ้น ปุ๊บ อันเนี้ยแปลว่าเพื่อนๆไม่สามารถต่อได้นะครับ เพื่อนๆสามารถใช้ชิ้นยาวเนี่ย ได้แค่ 1 ชิ้นสำหรับการต่อตัวต่อกระบองเพชรนะครับ ส่วน ใช้ทั้งหมดกี่ชิ้นในรูปแบบนี้ที่เราได้ก็คือเราจะใช้สี่เหลี่ยม 1 ชิ้น แท่งยาว 1 ชิ้น ไอ้สามเหลี่ยม ผมขอเรียกว่าสามเหลี่ยมแล้วกัน 2 ชิ้น ตัว L คว่ำด้านซ้ายนะครับ 2 ชิ้น ตัว L คว่ำด้านขวา 2 ชิ้น แล้วก็ตัวนี้ 2 ชิ้นนะครับ ก็คือจะครบรูปแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองต่อกันตามภาพนี้เลยนะครับ ก็คือว่าเขาจะโชว์ภาพ ที่ว่าเราจะต้องใช้ชิ้นส่วนนี้วางตรงไหนมาให้เรียบร้อยแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันครับ ชิ้นแรกนะครับก็คือ สามเหลี่ยม คือถ้าชิ้นไหนเพื่อนๆมีดาวเยอะ เพื่อนๆเลือกชิ้นที่ดาวเยอะไปก่อนนะครับ อ่ะ ต่อไปตัวนี้ ชิ้นนี้ผมมี 1 ดาวเนาะ อ่ะ ตัว L ตัว L ด้านนี้ ตัว L ด้านนี้นะครับ ปึ๊บ ตัว L ตัว L คว่ำตัวนี้ 3 ดาว สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมมี 2 ดาว ปึ๊บ แล้วก็ตัวนี้มีแค่ดาวเดียวนะครับ มาข้างล่างกันบ้าง ข้างล่างเป็นสาม เหลี่ยม สามแยก ปึ๊บ ตัว L ตัว L คว่ำ ตัวนี้ ปึ๊บ แท่งยาว แท่งยาว 4 ดาว ปึ๊บ นี่ แล้วก็ตัวนี้ ปุ๊บ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถต่อได้ง่ายๆเลย เพื่อนๆไม่ต้องมานั่งเดานั่งลุ้นเลยครับว่าการที่เพื่อนๆต่อไปแล้ว เอ้ย มันจะลงตัวไหม มันจะเหลือช่องว่างไหม เฮ้ย จะเอาชิ้นนี้ไปวางตรงไหนดี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้เว็บไซต์เนี้ย ต่อได้เลย ได้ทุกรูปเลยครับ เพราะว่ามันมีทุกรูป เพื่อนๆสามารถลองได้เลยว่าเพื่อนๆจะใช้รูปเนี้ย เพื่อนๆมีตัวต่อแบบนี้กี่ชิ้นกี่ชิ้น เพื่อนๆลองไปใส่ตามที่ผมสอนได้เลย และเพื่อนๆก็จะต่อได้เสร็จเลย เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ง่ายใช่ไหมครับ การใช้เว็บเนี้ย สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยต่อตัวต่อได้แบบไร้กังวลเลย ยังไงถ้าเพื่อนๆมีชิ้นส่วนเยอะๆเนี่ย เพื่อนๆสามารถประกอบได้แน่นอน ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็รบกวนฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมหน่อยนะครับ ช่วยกันกดติดตามเยอะๆนะครับ จะได้ถึง 1,000 Subscribe เร็วๆ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร วันนี้ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ